สวัสดีค่ะเบอรี่ Kids-Dธรรมดีนะคะ วันนี้น้องเบอรี่จะพาทุกคนมาต่อ ฝักบัวกันนะคะ เป็นฝักบัวรดน้ำนะคะ วันนี้น้องเบอรี่ใส่ชุดลูกเสือนะคะ ลูกเสือสำรองค่ะ น้องเบอรี่อยู่ป.3 แล้วนะคะ วิธีการต่อก็จะ ทำแบบนี้เลยแต่จะเข้าไปแล้วก็ อันนี้ตัวสีเขียวๆนี้นะคะ แล้วก็หมุนหมุนหมุน อาจจะต้องใช้แรงหน่อยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็ต่อตัว ฝักบัวลงไปเลยค่ะ ต่อแล้วก็ ล็อกอย่างนี้ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้เลย อันนี้น้องเบอรี่สั่งมาจาก Shopee นะคะ นี่นะคะนี่ก็คือพันโลนะคะทุกคน ลักษณะเป็นสีแดงแบบนี้นะคะเดี๋ยวน้องเบอรี่ขอเอาลงพื้นก่อน นี่นะคะทุกคนเห็นไหม นี่ว้าว ค่ะทุกคนมันละเอียดมากๆเลยนะคะ ติดตามชมได้เลยนะคะ